สวัสดีพี่น้องครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มื้อนี้หาแนวมาล่อพี่น้องอีกแล้ว <coughs> มื้อวานนะครับ หลังจากที่มื้อวานเนี่ยตำบักแตงให้พี่น้องเบิ่ง คอมเมนต์พี่น้องมา บ่จักอยากนำ บ่จักน้ำลายแตก บัดนี้มื้อนี้พี่น้อง <coughs> เพีย <coughs> พอดีไปซื้อน้ำแข็งมากิน อันนี้ก็เลยร้านค้าอยู่ทางหน้านี่แหละครับ แม่เพิ่นว่า ก็เลยว่า แม่มีแนวส้มๆ ไปตำกินบ่ ซั่นเด้ มีบักหุ่งบักแตงละลูกนั่น บักม่วงยังอยู่ถุงหนึ่งว่าซั่น ก็เลยได้บักม่วงมา แม่เพิ่นขาย 20 บาทพี่น้อง บักม่วงสี่หน่วย บักม่วงก็ส้มแหน่อยู่ดอก ส้มจักหน่อย เพราะว่าบักม่วงส้ม สี่หน่วย 20 บาทว่าซั่น ก็เลยซื้อนำเพิ่นพี่น้อง บัดนี้ก็เลยมาฝานสิตำบักม่วงสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ ช่วงนี้ไปไสมาไสบ่ได้พี่น้องเอ้ย อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ หาแนวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งยามกลางเว็นนี่ ลงคลิปเมนูเฮ็ดแนวกิน <laughs> กินอ่างพี่น้อง ยามมื้อแลงมาไลฟ์สดร้องเพลงสู่พี่น้องฟังคือเก่านะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ที่ยังถามหา ที่ยังคิดฮอดคิดถึงกันพี่น้องนะครับ ก็เลยคิดหาเมนูเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง คันสิเฮ็ดแนวยากหลายก็เฮ็ดบ่เป็น <laughs> มันสิบ่เป็นตากิน คันสิเฮ็ดแนวยากหลาย ก็เลยเอาแนวที่เจ้าของเฮ็ดคิดว่ากินได้นี่ล่ะพี่น้องนะครับ ตำนั่นตำนี่ เฮ็ดบักส้มบักหยังกิน คันสิเฮ็ดเมนูคือจั่งอยู่ในเพิ่นยากหลายก็สิเฮ็ดนำเพิ่นบ่เป็น มาแกงมาอ่อม ย้านมันกินบ่ได้ซั้นเด้พี่น้อง เพีย ฝานเรียบร้อยนะครับ บักหุ่ง ตำให้พี่น้องได้เบิ่งสด ให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่านะครับ เพราะว่า ขอบคุณเอื้อยทาง กทม. เพิ่นฝากปลาแห้งมาให้กินพี่น้อง ปลาแห้ง ปลาแห้งแหน่ ปลาหมึกแห้งแหน่ ซี้นแห้งแหน่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อน นี่ ปลาแห้งนะครับ เพิ่นฝากปลาแห้งมาสู่ ก็เลยว่าสิเฮ็ดกินกับตำบักม่วง เพราะว่าเห็นเขาเห็นเขาตำบักม่วงใส่ปลากรอบเนาะพี่น้องเนาะ มันคือจะเป็นตาแซ่บซะเด้ เดี๋ยวลองเบิ่งนะครับ สิแซ่บส่ำใดมื้อนี้พี่น้อง มาลองเบิ่ง มาพี่น้อง บัดนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ บักพริกลงไปซะก่อน จวดจ๊าดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งคือเก่านะครับ บ่ว่าสิเป็นขั้นตอนการตำ แล้วก็มาซิมมากินให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อมว่ากินได้บ่หรือกินบ่ได้ มาลุ้นไปนำกันพี่น้อง ตั้งแต่ต้นจนจบไปเลยนะครับ คลิปนี้ ว่าสิกินได้หรือบ่กินได้ เอาเผ็ดคือเก่าเนาะพี่น้องเฮา ตำบักพริกคือเก่าก่อน เข้าตาซะเนาะบัดนี้ ใส่แล้วแนวปิดตาก็บ่มี <laughs> หาแนวปิดตา ใส่แว่นตา ตำบักหุ่ง ตำบักพริกอันนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ใส่ล่ะ หาถุงมาปิดอันนี้ไว้ก่อน มันสิฟงเข้าตา โอ้ยเนาะ จะเอามือจับก็แสบตาพี่น้อง โอ้ย ตาหน่ายเนาะ เอานี่ปิดไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันสิเข้าตา มันแสบแท้ๆ เด้อบักพริก แหลกไป ว่าสิตำไปไห้ไปบ่ไหวเด้พี่น้องบ่แล้วคลิปเดะ บ่ได้เห็นกินซ้ำเดะสิได้เห็นไปล้างตาก่อนเด้พี่น้องเนาะ ก็สิมาคาอั่น ตำบักพริกฟงเข้าตาอยู่นี่ เอ้าบัดนี้ เฮ็ดตามสไตล์แหละพี่น้อง <laughs> อย่าฟ้าวว่ากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โอ๊ยเนาะ เอาบักพริกเอาบ่แหลกแรง ใส่น้ำตาลเข้าไปจักช้อนก่อนบัดนี้ สิหวานโพด พอแล้ว เออก็ลืมแทนที่สิใส่น้ำตาลใส่พร้อมตำเนาะจั่งบ่ฟุ้งโอ๊ย สูตรใดดอกวัชระ สูตรวัชระนี่เอง ตำมั่วอีหลี มั่วนี่บ่แม่นว่าสูตรตำบักหุ่งเดะสูตรเฮ็ดไปทั่วทีปก็เลยเอิ้นตำมั่ว แต่ว่าก็น่าจะกินได้อยู่เนาะพี่น้อง ต้องได้ต้องได้ ใส่ละผงชูรสผงนัว ขาดบ่ได้เดะ เนี่ย ใส่หลายแซ่บหลายเบิดห่อละคราวเดียว <laughs> ตำมันสองมือบักอั่นผงชูรสเบิดห่อหนึ่งบ่ไหวเดะเนาะพี่น้องเนาะ เอาขาดไม่ได้ทีนี้น้ำปลาร้าน้ำปลาร้า บึ้มบั้มลงไปเลยนะครับน้ำปลาแดกเราบัดนี้ มันสิเค็มใส่หลายๆเดี๋ยวค่อยเติม ก็สิมีส่ำนี้ตั่วเนาะพี่น้องเนาะบักม่วงมันส้มอยู่แล้วแหม เอาบัดนี้ใส่บักม่วงลงไปก่อน บักม่วงเพิ่นมันก็บ่ส้มแรงเพิ่นว่ามันเป็นบักม่วงอั่น สามรสอิหยังเกาะบักม่วง สามฤดูบ่หรืออิหยัง เปรี้ยวๆบ่ก็บ่เปรี้ยวแรงว่าซั้นว่า ไสกันน่ะ มันสิจัดจ้านอีหลีบ่ซั้นเดะ กลิ่นปลาแดกน้ำลายแตกอีกแล้วพี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังอีกแล้วพี่น้อง กินอ้างพี่น้องอีกแล้ว ไส นัวไปซิมกันน่ะ ยังไม่นัวเลยแต่ว่าเผ็ด <coughs> เผ็ดด้วยพี่น้อง ส่วงแล้วบัด เอาบาดนี้ มันอยู่บ่จื่อบ่ เรียบร้อย เอาเบิ่งพี่น้องบาดนี้ ตำบักม่วงปลากรอบ กรอบแฮงพี่น้องขอบคุณนะครับขอบคุณปลากรอบ เอื้อยส่งมาจาก ทางกทมเด้อนะครับได้กินแล้วแซ่บแซ่บแซ่บนะครับ อร่อยมากๆ เข้ากันดีปานหยัง ปลากรอบกับอั่น ตำบักม่วง เพี้ย ส้มพอดีเลย หาแต่เมนู จั๊วจ๊าดมาฝากพี่น้อง เข้ากันดีปานหยังพี่น้อง แซ่บ มาเด้อมาเด้อ บ่ายๆแบบนี้ต้องตำบักม่วง บ่ได้ออกไปหาหมู่ก็นั่งเว้าผู้เดียวซะก่อนพี่น้อง ช่วงนี้นะครับ จักแซ่บบ่แซ่บจนบ่ได้เว้า ส่วงวะส่วงวะ เข้ากันดีปานหยังพี่น้องมื้อน้ำปลาแดก ผู้ลางคนว่า เห็นโบ้ ตำบักแตงก็เลยไปตำกินเองเผ็ด กินก็บ่ได้ ตำแบบโบ้ คิดอยากก็เลย อั่น ไปตำลองเบิ่งเผ็ดกินก็บ่ได้พะนะ เขาเจ้าเฮ็ด อั่น คั่วแล้วเขาเจ้ามาตากมาทอดเนาะพี่น้อง ปรุงรสแซ่บแซ่บ ขอบคุณเด้อพี่น้องส่งมาให้กินนะครับ พี่อนง ขอบคุณพี่อนงส่งปลากรอบมาให้กินนะครับ เพราะว่า บ่ได้ไปไสบ่ได้ กินยาม อยู่หอว่าซั้น แนวกินพี่น้องฝากมาให้บ่เหลือ เบิดซุอัน <laughs> พี่น้องฝากหยังมาสู่กินกินเบิดพี่น้อง น้ำใจจากพี่น้องส่งมาให้เนาะ แต่ว่าพี่น้องส่งมาให้มีแต่แนวดีดีมีแต่แนวแซ่บแซ่บขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อนะครับที่ฝากมาให้ เห็นโบ้กินเป็นตาแซ่บเพราะว่า ฝากมาให้กิน แนวดีดีแนวแซ่บแซ่บพี่น้องส่งมาฝากมาต้อนขอบคุณมากๆนะครับผม บักม่วงอีแม่ก็จั่งแม่น พอดีให้ บ่ส้ม บ่มันจนเกินไปพอดีพอดี สุดยอดมากเมนูวันนี้พี่น้อง เพี้ย ป๊าด ตำเองแซ่บเองบ่แม่นสิได้เปิดร้านแล้วบ่บัดนี้ ส่วงแล้วส่วงแล้ว เผ็ดแล้วพี่น้องบัดนี้ ว้าย กินเองเผ็ดเองแซ่บเอง เอาพี่น้องลำลาไปก่อนคลิปนี้ขออนุญาต เข้าน้ำก่อนบ่ไหวแล้วเข้าน้ำก่อนเผ็ดเผ็ดเผ็ด พบพ้อกันใหม่คลิปหน้ามื้อแลงพบพ้อกันทางไลฟ์สดร้องเพลงเด้อพี่น้องเด้อ เข้าน้ำก่อน <laughs> ตำเองเผ็ดเองแล้ว น้ำตาแตกบ่ไหวพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับลำลาไปกินน้ำก่อนพี่น้อง ขอบคุณครับไปแล้วไปแล้วพี่น้อง